องกินใบตอง เออกินที่นี่กินที่นี่ เวลามันเหลือจะได้ไม่เกลื่อน กินที่ถุงพลาสติกมันเกลื่อน เหลือ ดูไม่ดี ใบตองเกลื่อนยังดูดีอยู่นะ ถุงพลาสติกเกลื่อนนี่ไม่ดีนะบอกให้ เอากิน กินกินเออกินเลย กินให้อิ่ม เหลือไอ้บัดดี้ โอ้ไอ้นี่คือบัดดี้เหรอโทษ บัดดี้ เหลือไอ้สมอนแคท แต่ชูชิหายไปเลยชูชิไม่เห็นมาเลยชูชิ เดสมอลเล่เราบอก โดนหมาฟัดไปแล้วบอก สมอนแคท กับเจ้าชูชิหาย กับไอชีต้า สามสหายหายตัว ตั้งแต่จกหูพญานาควันนั้น ไอชีต้าหายไป <laughs> หรือว่า พญานาคดึงแข้งลงไปใต้พื้นบาดาลเราไม่รู้ไม่เห็นโผล่ขึ้นมาเลย ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ไม่เห็นตัวเลยนะครับ เจ้าชีต้านะครับ แมว พิเรนไปล้วงหูพญานาค